เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยครับก็ผม Teerapop Gamer วันนี้ก็จะมาเล่นมินิเกมกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็น อี พี ยี่สิบสี่ แขกรับเชิญก็มีน้องอุลต้าคนแต่นี่คือคุณอัญญาจากช่องอัญญาเลิฟเลิฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอเก
อ้าว
แต่ยังเข้าไม่ได้เลย
เกว่าอะไร
อีกสอง player อีกสอง player
แค่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง จะบ้าเหรอนี่มันก็ตัวผู้หญิง
อืม
คุณป้าอยู่ไหนอะ
แต่ยังไม่ได้เข้าครับ เข้าไม่ได้ไม่ทักทายเลยครับ
อ่าได้ละ
วู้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 แบบนึงคุณต้ารอให้สีเหลืองๆมันขึ้นกันนี่ อืมสวัสดีสวัสดี ไม่รอก็อย่างนี้แหละ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง วิธีสมัครก็ไปดูเลย อี พี ยี่สิบเอ็ด พิมพ์ไปเดี๋ยวก็เจอ มินิเกม อี พี ยี่สิบเอ็ด เจอเลย หรือไม่ก็เข้าไปในช่องผมแล้วก็ไปหาดูเอา อีกห้าวิครับ เสียงใคร เอ้ย เสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วย ข้างบ้านมันกวนตีนครับ
อุ้ย แรง
โคตรเห็นแก่ตัวเลย
แบบเปิ้ลตลอดเลยอืม อืม
เชี่ย ยังยัง
ยังไม่หยุดอีก เริ่มผ่อนแล้วเริ่มผ่อน
ใครเบิ้ลพ่อตาย โอ้ชัดเลย
เอ้ย
ชัดเลยครับ
สอง
แบบโมโม่ตอนนี้ก็คุมเตียงไปก่อนครับ ผมด่ามันนะครับ ใครที่เบิ้ลรถอยู่ตอนนี้ก็ขออภัยด้วยครับ ไม่ได้หมายถึงคุณครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเบิ้ลอยู่ก็อย่าหาว่าแช่ง
เพราะเราด่าคนข้างบ้าน
อ้าวเขาไปคนก่อสร้างเลย
เอ้ย หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยข้างบ้าน
เออ ข้างบ้านนั่นแหละ
อืม
ข้างบ้านชะ หน้าบ้านช่างแม่งเหอะ ที่สำคัญเราจะต้องชนะ
ผมมีอะไรจะบอก
มึงตดเหรอ
เวลยี่สิบแล้ว <laughs> โสดบ้านป้าเองเหรอไม่มีกิน
แค่หลอกๆสาอุจมูก
เอ็กโตดอะหง
ก็ คุณคุณอัญญาไม่ได้ตดครับ
<laughs> จะบ้าเหรอคนอะไรมันจะไปตดตอนแคสเกมวะ
ก็คนไทยเนี่ยแหละ
ได้แล้ว
<laughs> ได้เหรออุ่น เขาเริ่มกันไปเป็นชาติละ
<laughs> คุณตาคงไม่ได้เข้าซีนด้วย อะไรนี่
อะไรนี้เป็นไรจ๊ะ
เป็นโอ้ตกใจนึกว่าสีเหลืองเฮ้ย
เป็นไรจ๊ะ หวัดดีจ้า
ใน
บ๊ายบายนะสีสีแดง
ผม player ผมอยากได้บล็อกอะครับให้หน่อย
ครับดิ
น่าอุ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่กระชาสวัสดีจ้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 า
หง ผีดูดไป
ลาก่อนจ้าพี่กระชา
เดี๋ยว เดี๋ยว ฉามันนี่ในสาม
<laughs> ผมกันนะเนี่ย
player
เบาๆดิอุ่น อืม เงียบเงียบ ถ้าพูดสักคำนะมึงโดน
ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็
มึงก็เหมือนกัน
ขอโทษด้วยค่ะ
สีเหลือง อืมกระโดดถึงเฉยกระโดดถึงก็เสร็จกูละกระโดดถึงก็เสร็จกูละ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยกระโดดมาได้แต่กระโดดกลับไม่ได้ ไป จิ้วจิ้วโอเค
ใครตัดทางวะเนี่ย
ให้สีเหลือง
โอ้ ฮะ
นี่เพื่อเราเฟี้ยว
สีเหลืองเวน
สีแดงสีแดงย่าระวังสีแดง
มันมาซะที่ไหนล่ะ
หมายถึงอะถ้ามันจะไปอะ
เออถ้ามันจะมา
โอเค สีเหลือง ไม่รู้อะกูไปแล้ว
เฮ้ยดูพี่แกเดินไปตกสีเราแหละ ตกเลย
โอ้ย้
โอ ยอืมชัดสิ
โอ้ยเย่
โอ้ยเย่ เย่เย่
ครับบอกก่อนครับ
สีเหลืองเวน เอ้ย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 โอ้ยกลับแล้วเนี่ยกลับมาเลยแบบ
กลับบ้านก่อนก็ได้
อืม
กลับแบบสไตล์รวดเร็ว อืม สีแดงจ้าฉันขอโทษด้วยนะพอดีฉันเก่ง
สีเหลืองเวน จะ stop
สีแดงหายไปไหน
อุ้ย ของสีเงินกำลังจะมา
โหสีแดงนี่เขาก็ใจ สู้
สู้หรือเปล่า
เขานี่ใจสู้หรือเปล่ามากครับสีแดง
อุ้ยหง
ไว้
ตก
ไม่บอกมา
ทำไมวะตอนนี้สีแดงโคนยัง
โคตรเรียบร้อย
ตาย ตายไปทุกคนยัง
<laughs> นี่ก็เป็นดีๆอีกทริคเออดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม่งเดินมาก็ เอาขุดบล็อก ไปก็ขุด
อุ้ยจะมืดแล้ว อุ้ยหงอย่าทำให้เขาตกใจสิ ท้องรอฉันด้วย เดี๋ยวผีสีแดงมันตาม
โอ้ย
มาเน่มาเน่
แก้แค้นสีเหลืองก่อนครับ
อุ้ยสีอ๋อมึงอยู่สีเหลืองก็นึกว่าอยู่สีเขียวอุ๊กำลังจะเดินไปเลยเนี่ย
เป็นไรมากปะพี่ตอบมาหาใครอะ
พี่แกเดินไปอย่างเท่สะดุดสะดุดที่มดล้มตึ้งตกเลย หนึ่งพี่แกอื้อตีเลย เราเล่นไม่ตีหรอก
โอ้ยตก โอ้ย อาการเริ่มอีกแล้ว
ชากระตุก
เอ้า อืม เก็บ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 
เอาเสื้อใส่ไม่ได้ปะ มันใส่คับเกินไป
เอมริตุปิติตอตันตัดตันตัดตัน
เสื้อใส่ไม่ได้อ๋อได้ละ
หยิบปืนขึ้นมา เช็คเยี่ยมขึ้นตอด เออการเดินนับทุกคนก็อาจจะรู้ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
เข้ามาครับ
แล้ว
ชีวิตเดินตามหาความ ฝัน
ไปไปไปเพื่อน เฮ้ย หง
หึ
เขาไม่มีบล็อก
นั่นเอง
เออ เขาไม่มีหมาบล็อกบล็อก
ชีวิตมันต้องเดินตาม
เขาเฝ้าฐานเด้อ
หาความ ฝัน
แชร์แชร์แป๊บแป๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ มันมีธนูไหมวะ
เรามาเนียนอยู่ครับ
ไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้เลย
เรามาเนียนอ่อนเพลียไม่สำคัญ เนียนมันมัน เพราะเราอยากได้ทุกเตียง
เฮ้ย
เอ้ย
หง
แหลกออกก็
แหลก
เซิร์ฟรีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ